สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทางร้านจีนารัตน์แคคตัสของเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์ในการปลูก ต้นกุหลาบหินนะคะ จะขยายพันธุ์กุหลาบหินชนิดหนึ่ง ซึ่งมีในสวนของเรานะคะ เขาน่ารักมากค่ะ นะคะ ตอนแรกเราก็จะแกะเอาต้นเล็กก็คือเบบีของเขานะคะ ก็จะแกะเบาๆค่ะ ให้ได้รากด้วยนะคะ พอเราได้รากเสร็จแล้วเราก็ ปลูกด้วยดินปลูกก็แบบเดิมนะคะ มีแกลบผุๆแล้วก็ ใบ ก้ามปูผุๆผสมดินนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ย มูลไส้เดือนนิดหน่อยนะคะ การปลูกก็ไม่ยากค่ะ เราก็ใส่ ถ่านละเอียดเข้าไปนะคะถ่านก้อนเล็กๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่ดินปลูกเข้าไป ประมาณนี้ค่ะ ก็อย่าลืม ใส่ปุ๋ย นิดนึงนะคะ ใส่ปุ๋ยออสโมโคสซึ่งเป็นปุ๋ยละลายช้านิดหน่อยค่ะ และก็สตาร์เกิลจีเพื่อ ไล่แมลง และก็พวกมดแมงทั้งหลายนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ปลูกเลยค่ะ อันนี้เป็นการขยายพันธุ์กุหลาบหินชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่ง เราก็ได้มานานแล้วล่ะ ก็สังเกตดูว่าเขาขยายพันธุ์ง่ายและก็สวย นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ วันนี้เรามี ต้นเล็กตั้งเยอะแยะเลยค่ะ ซึ่งเขาจะเกิดที่ปลายใบนะคะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูก็จะเห็นว่า อาจจะมีต้นเล็กๆเกิดที่ปลายใบของเขา ซึ่งถ้าต้นไหนโตพอที่จะขยายพันธุ์เราก็จะแกะนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เราก็จะแกะเอา แกะเบาๆค่ะ ให้ได้รากติดมาด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็เราก็จะปลูก เราก็จะมาปลูกเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งเป็นการขยายพันธุ์ที่ง่ายมากเลย และเพื่อนๆก็จะได้ต้นสวยๆ ต้นกุหลาบหินสวยๆไว้ ในสวนของตัวเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ อยากได้พันธุ์ กุหลาบหินชนิดนี้นะคะ ซึ่งเขาสวยมากค่ะ ใบของเขาจะขาวนวล ถ้าเอาไว้ตรงแดดก็จะมีออกชมพูด้วย สีออกส้มๆชมพูด้วยนะคะ แต่อันนี้สวนของเราเอาไว้ในร่ม ทำให้เขายืดตัว ทรงเขาก็เลยไม่สวยค่ะนะคะ อันนี้ก็เป็นการขยายพันธุ์นะคะ ซึ่งตอนนี้ ทางสวนของเราก็จะมีต้นเล็กๆเยอะเลยค่ะ ที่เราขยายพันธุ์ไว้นะคะ หากเพื่อนๆคนไหนสนใจ นะคะ ก็ ทักมาได้นะคะ ยินดีที่จะแบ่งปันค่ะ สวัสดีค่ะ